โอเค ตอนนี้มาเพื่อนอยู่กับน้องปะเยียสบายดีน้องปะเยีย
สบายด
สบาย
ี
เออมื้อนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงน้องดังขึ้นพี่น้องเพราะว่า เออ มันเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าบ่าวเพลินมีอันอุปกรณ์เสริมเนาะมื้อนี้เนาะ ไปได้ละไปขึ้นไปเล่นเทิงงานพุ่นไป ไปผู้นั้นเป็นอย่างนั้นนะผู้นั้นให้ น้องอาเซีย น้องอาเซีย อาเซียเนาะบรรยากาศหมู่บ้านโอ้เขาเจ้าอาบน้ำลิ้นได้ทางนี้น้ำลิ้นมีหลายจุดอยู่เสอน้องไปเยี่ยอ่านคู่มือนี่เฮ็ดในใดไปในใดไปให้ไปสวนบ่มื้อไปบ่
มื้ออื่นไป
มื้อไป
บ่
ไปกับกับไผ
ไปกับพ่อแม่
ไปกับพ่อแม่
โดย <laughs>
<laughs> น้องเพิ่นลิ้นใหม่ ไปกับพ่อแม่เอื้อยได้ซะเอื้อยบ่ได้ไป
บ่เอ้ย
เอื้อยเราเฮ็ดหยังอยู่เฮือน
เอ้ยยังเรียนอยู่ เข้าเรียน
เออเออเอื้อยยังเฮียนอยู่ก็เลยบ่ได้ไปเนาะวันศุกร์มื้อเนาะ
โดย
แม่นละวันศุกร์เอื้อยยังเฮียนแม่นละมื้อนี้เอื้อยบ่อยู่เนาะ
บ่
เขาเจ้าไปไส
เก็บมักถั่ว
ไปเก็บมะถั่วเหลือง
โดย
โอ้เอื้อยน้องไปเก็บมะถั่วเหลืองพี่น้องเอ้ย ไปกับพ่อแม่แต่
โดย
เออน้องน้องน้องอ่าไปเยี่ยละเลี้ยงน้องเนี่ยเลี้ยงน้องสามคนอยู่เฮือนเด็กน้องน้อยนี่เอาน้องบัดนี้น้องอยากกินนมให้ได้เอานมอย่างให้กินเอาเอาป้อนข้าวบะ
โดย เอาแต่ข้าวกินให้น้องกินเนี่ย
เอาเอาแต่ข้าวเนาะนมบ่มีเนาะถ้าต้องท่าแม่มาก่อนเนาะ
โดย โดย
อืมน้องยังน้อยน้องยังบ่ออกนมไปขึ้นไปเล่นเฮือนน้องนั่งเล่นล้มกันจังน้อยก่อนพี่น้องไงกระเทินได้มาบ่เพื่อนผ่านมาพอดีเลยบ่เพื่อนผ่านมาเล่นมาเที่ยวแล้วก็บวกกับบ่เพื่อนจะมาเอาอันโทรศัพท์ของเอื้อยของน้องนี่แหละเอาไปเปลี่ยนหน้าจอให้เราหน้าจอมันมันเสียพี่น้องหน้าจอมันเพเนาะบ่เพื่อนเห็นเห็นสาวฟาร์มมาเมื่อนั้นคือน้องให้เบิ่งหน้าจอมันเสื่อมก็พอดีกับบวกกับอ่ามันเป็นของที่ว่าต้องได้ใช้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าน้องยังเรียนอยู่เลยโทรศัพท์เป็นสิ่งจำเป็นเวลาส่งข้อมูลส่งอย่างหาหมู่หาคู่ใกล้จะเสงแล้วใกล้จะสอบแล้วพี่น้องใกล้จะสอบเสงละก็เลยว่าเพื่อนจะ
像个从地都找来了。
ช่วยน้องเอาโทรศัพท์น้องไปเปลี่ยนให้น้องนี่น้องปลาเยี่ยเพื่อนอยู่กับน้องปลาเยี่ยนี่คนนี้ก็งามคนนี้ก็เป็นตาแพงคนนี้ก็น้องสาวด้วยนี่น้องสาวห่าน <laughs> เป็นอะไร
มันสิเอาไม้นี้
เพิ่นเพิ่นซีคือกันเนาะมันคือกันเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาอยากได้บ่แม่นของเล่นเด้อเล่นบ่ได้ <laughs> โอเคเอาไม้ออกแล้วพี่น้องไงเพราะว่าน้องไซล่าเพิ่นเล่นน้องไซล่าเล่นเออจับเอาก็ได้นี่จับอย่างนี้แล้วเจ้าก็บอลนั่นนี่เอา <laughs> นะเสื่องไว้เด้อเออน้องปะเยี่ยไอไออันแล้วอันเจ้าอยู่เฮือนท่าแม่นี่เจ้าได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าแม่หรือยังเฮ็ดหมายถึงหุงข้าวหุงน้ำไว้หรือยัง
ยัง
ยังบ่ได้หุงเออน้องน้องหลายคนน้องคนนั้นเฮ็ดเป็นบ่น้องอะปะปะเสีย
ล้างถ้วย <laughs> ล้างถ้วยเป็น
เนาะ อ๋อน้องปะเสียมีแต่ล้างถ้วย
โดย
ยังบ่ได้หุงข้าวแต่
บ่
เออเนี่ยเจ้าหุงข้าวเป็นหรือยังน้องปะเสีย
ยังเข้าบ่
ยังบ่เป็นเนาะยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะมื้อนี้ผู้บ่าวบ่มาเล่นนำบ่เมื่อวานนี้มาอยู่บ่
อืมเข้า เมื่อวานนี้มา
<laughs> อืมมีบ่าวแล้วได้เพิ่นบ่ธรรมดาได้น้องปะเสียนี่เด้น้องคนนั้นเด้
น้องปัญญานังบ่มีเทื่อ
น้องปะเยียก็ยังบ่มีแต่โอ้แสดงว่ายังโสดหมดเลยไอ้น้องของเขาเจ้านี่อันน้องหมอน้อยก็ยังเฮียนอยู่น้องปะเยียก็โสดน้องปะเสียก็โสดน้องเกาซื้อก็โสด <laughs> น้องเกาซื้อโอเคมื้อน้องสิไปให้เด้นี่ไปให้แล้วมื้อใดสิกลับมาบัดนี้
บ่ฮู้เนี่ย
บ่ฮู้
เมื่อเก ก็ เมื่อกี้เราไป
ปกติสิเจ้าไปแต่เทื่อไปจากมื้อจากมา
ไป เมื่ออาทิตย์นี้
เป็นอาทิตย์ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจึงได้กลับมาเฮือนเทื่อหนึ่งไปนี่เฮ็ดหยังช่วงนี้ไปเฮ็ดหยัง
ไปห้างไฮ
ช่วงนี้ไปทางไร่ อ๋อยังยังทางบ่แล้ว
บ่
เออทางไปเรื่อยให้เหล้าหั่นล่ะวะให้เก่าหั่นล่ะวะ
ไฮเก่า
อืม ปลูกหมักเดือยเนาะ แม่นบ่ปลูกหมักเดือยหรือหมักสาลี
มักเลย
ปลูกหมักเดือย ไกลบ่อันบ่อนไร่ย่างไปนะ
ไกลโอ้
โอ้
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงสองชั่วโมงเฉพาะสิเจ้าย่างเลยเนาะคันอ้ายย่างอยู่ประมาณห้าชั่วโมง สองชั่วโมงเจ้าย่างไปกับพ่อแม่นี่พ่อแม่ก็พาพักพาเซาอยู่บ่เวลาเมื่อย เซาเมื่อยจักเทื่อ
สอง
สองเทื่อ
บางเทื่อก็สองบางเทื่อก็สาม
โอ้เดินทางสองชั่วโมงกว่าๆพักสองเทื่อสามเทื่อพักพี่น้อง
เพราะว่าอัน
ถ้าบ่าวเพิ่นไปนี่น่าสิจะประมาณสามสิบสองเทื่อพุ่นละพัก <laughs> อืม โอ้เป็นกำลังใจให้น้องเด้อน้องไปให้สู้ชีวิตขนาดเลยมื้อนี้น้องก็ไปให้แล้วนี่ น้องไปเยี่ยมมื้อไปให้ไปสวนแล้วไปนอนพุ่นแม่นบ่นอนนอนพุ่นนี่อยู่พุ่นก็มีเป็ดมีไก่มีไก่เลี้ยงอยู่บ่
บ่มีไก่แล้ว
ยังยังบ่ได้เลี้ยงหยังเนาะ
บ่
แต่ว่าช่วงที่นอนประจำช่วงที่อยู่ประจำก็สิเอาไก่ไปเลี้ยงเนาะ อืม ช่วงนี้บ่มีไก่บางคนก็เจ้าอยู่พุ่นประจำเขาเจ้าก็เลี้ยงหมูเนาะ
เลย
เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงไก่ ให้เห็น อยู่บ้านเก่าพุ่นบ่อันบ้านบ่อนให้เจ้าฮะทางไปบ้านเก่าพุ่นบ่ บ่ฮอดบ่
บ่กลัว
ยังบ่ฮอดเนาะแสดงว่าไปบ้านเก่ายังยังไปไกลอีกเนาะ เออไปบ้านเก่ายังไปโตอีก โอ้ ถ้าไปบ้านเก่าประมาณจักชั่วโมง
สาม
ประมาณสาม
คนไหวคนย่างไวก็สาม
อ๋อแสดงว่าบ่แม่นใกล้ๆแล้วบ่มีเฮือนจักหลังแล้วบ่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าย้ายหนีหมดเลย
คนย่างช้า
เหลือแต่เหลือแต่ตูบสนามเขาเจ้าหั่นเนาะ
โดย
เออแล้วหมู่บ้านเก่าหั้นบ่มีอันไผอยู่แต่บ่มีห้องเฮาะบ่มีอันแบบว่าตูบแม่นหยังบ่มีเลยบ่ บ่มีไผกล้านอนแล้วเนาะมันเป็นบ้านเก่าเนาะ มีแต่ไปปลูกอยู่บ่อนอื่นเนาะ ครับผู้ใดมีดินอยู่แถวนั้นก็ ย้านเด้เนาะบ้านเก่า
ย้านเนาะ
ผีป่าช้าก็มีอยู่ทางนั้น
เออ
<laughs> โอ้ เขาเจ้าว่าระหว่างนอนนั่นผีป่าช้ากับนอนบ้านเก่านี่หรือเอ้ยนอนบ้านฮ้างนี่เขาเจ้าเลือกนอนผีป่าช้าดีกว่าเขาเจ้าว่านอนบ้านฮ้างเป็นตาย้านเขาเจ้าว่า นอนผีป่าช้ามันเงียบไอ้ว่าญาติเป็นตาย้านหมดสองไอ้ว่า
เนาะ
เออผีป่าช้าก็ครับมีแต่หลุมศพ บ้านฮ้างก็คือกันนั่นแหละ
คือกันเลย
เออ บางคนบอกว่าเลือกนอนผีป่าช้าโอ้ จักสิเอาแนวใดดี <laughs> เป็นอ้ายบ่กล้านอนนะย้าน ย้านผี มะถึงว่ามันสิบ่มีให้เห็นก็ตามแต่ว่าเราก็คิดย้านอยู่ดีเนาะย้านมันมาหลอกหลอนเราเวลาเราหลับเรานอนนั่นแหละ
เออ
บ่มาโดยตรงดอกแต่ว่าสิมาตอนเรานอนเราหลับ
อยู่บ้านนี้บางเทื่อก็ได้ยินอยู่
แต่
เออ
อยู่บ้านนี้ก็บางเทื่อก็ยังได้ยินอยู่แต่ได้ยินแบบอยู่ข้างๆเรือนแบบนี้นี่บ่
เออย่างไปย่างมานี่
โอ้ทั้งๆที่บ่มีคนแล้วเนาะแต่ก็ได้ยินเสียงฮอยตีอั่นเสียงตีนคนย่างไปย่างมาเออ
บ่ ได้จักเป่าน่ะ
บ่เงินนะต่อมื้อหนึงหั้นนะสามคนพ่อกับแม่กับเอื้อยนะไปนะ
ได้บางเทื่อได้สี่แสน
โอ้โฮไปหมดมื้อไดไปเอ่อ
ก็ถือว่าหลายแล้วสามคนได้สี่แสนน่ะเบียกมือมือหนึงได้แสนเดียว
เออแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอันสี่แสนประมาณจักร้อย
สี่แสนก็หกร้อยเจ็ดร้อยพุ่นแหละ
ฮอดบ่เจ็ดบ่ฮอดดอก
ฮอดเออบ่ฮอดหกร้อย
บ่ฮอด สี่แสนน่าจะ
เอื้อยเจ้านี่อาทิตย์หนึงไปเทื่อหนึงบ่คือ
แม่นแหละ
ลาลาโรงเรียนไปเลยพักโรงเรียนไป
เราเรียนไปเลย
แสแสดงว่าเอื้อยนี่เลาหาเงินเรียนเลาอั่นเลาสิ
เราสี่
เลาสิพักโรงเรียนมื้อหนึ่งแล้วก็ไปเอ๊ยไปพักโรงเรียนมื้อหนึ่งไปเรียนมื้อสี่มื้อเนาะ
เลย
ไปเรียนสี่พักหนึ่งหยุดหนึ่งหาแม่แล้วแม่นบ่อยากหาแม่ละให้หาแม่ละ
แล้ว
คิดฮอดแม่แล้วเดะนี่เพิ่นเอิ้นหาแม่แล้วเมื่อกี้นี่อะเด้แม่ละแอ่วหาแม่แล้วผู้น้อยคิดฮอดแม่ละ
เออล่ะล่ะ แม่สาวเหรอ
แม่ยังบ่มาน้องปะเยี่ยละเลี้ยงน้องอยู่เรือนแม่กับพ่อแล้วก็เอื้อยไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องไปเฮ็ดอ่าไปเฮ็ดเวียกอ่ารับจ้างอั่นเก็บหมากถั่วเหลืองเดะเก็บหมากถั่วเหลืองก็สิสามคนก็ได้มื้อละสะมื้อละสี่แสนก็สิตกอยู่ประมาณเอ่อร้อยกว่าบาทเนาะคนละร้อยร้อยร้อยกว่าบาทเนาะ
หกร้อยกับคนละสองร้อยเลย
คนละสองร้อยบาทเนาะบางเทื่อก็ประถ้ามันถ้าโชคดีนี่คือสิอันนี้นี่คือสูงสุดแล้วแต่สูงสุดนี่ได้มื้อละสี่แสนแม่นบ่สามคนน่ะ
สามคน
แสดงว่ามื้อที่บ่ได้นี่มื้อที่บ่ได้นี่ก็บ่ฮอดพู้นได้มื้อละร้อยกว่าบาท
ได้ทุกมือสำคัญ
ได้มื้อละสี่ได้มื้อละสองร้อยคนละสองร้อยบางคืออันน้องอันน้องน้องดัวจีได้ไปเด้คนหกคนหกคน ได้คนละเก้าสิบบาท <laughs> เฮ็ดเวียกหมดมื้อได้คนละเก้าสิบบาทได้หกซอบเอ้ยได้อันได้ห้าซอบเด้คนหกคนได้ห้ากระสอบได้กระสอบละหกสิบพันเด้
ห้าหกสามสิบสามแสนได้ห้าร้อยบาท
เออ
มีจักคน
หกคนหกคนผู้ใดได้คนละเก้าสิบบาทยังวะเขามีน้องดัว
ถ้าเจ้าเด็กน้อยเด้
มีดัวจีแล้วก็มีน้องน้องกับไหมเจี๊ยะไหมเกี๊ยะแล้วก็น้องอัน
ไม่เกี้ย
น้องไหมเกี๊ยะแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งอะชื่อหยังก็
น้องยง
เอ่อน้องประยง
แล้ว
แล้วก็
มาลี
มาลี
เออ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงอันนั้นเขาบ่รู้ชื่อ
เออบ่ฮู้เนาะคนนั้นเนาะหกคนเขาเจ้าไปมื้อนั้นได้ห้าสอบคนหกคนพอดีได้ได้กระสอบละหกสิบ หกสิบพันพอดีตีเป็นเงินเงินบาทก็ได้คนละเก้าสิบบาทบ่ฮอดร้อยซ้ำได้คนละได้คนละห้าสิบห้าพันกีบ <laughs> หมดมื้อ
เข้าสาเด้
มันอันมัน
ย่างเป็นครั้งแรกที่เข้าไป
มันอันนั้นมันบ่แม่นช้ามันมันเป็นแบบว่า มันคนหลายแล้วเขาสิเหมาเป็นแถวไผแถวมันเนี่ยเนาะคนหลายนะฟาร์มข้อยเคยเห็นแล้วบ่แม่นมันบ่เกี่ยวกันกับช้ากับไวเวียกหามันเฮ็ดแค่อันส่วยเดียวเนาะ
โดย
ส่วยเดียวก็เลยก็หมดล่ะหมดแนวเฮ็ดแล้วก็ท่าลงใหม่บางเทื่อก็บ่มีซ้ำตอนแลงบ่มีให้เฮ็ด
ต้องได้ไปจับจองเอาเขาบ่สร้างจับจอง
แม่นต้องได้ไปจับจอง ไปตั้งแต่เช้าไปตั้งแต่เที่ยงคืนเขาเจ้าไปเนาะไปตั้งแต่สิบสองโมงกลางคืนบางคน
เขาน่าสิเป็นมือใหม่เขาบ่สร้างจับจองนะ
เจ้าเจ้าก็เคยไปจักเทื่อแล้วไปเก็บมะถั่วเหลือง
ไปหนึ่ง
ไปเทื่อเดียว ได้ได้เท่าใดได้หลายปานใด
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> ได้
คร้านเด้
ได้จักสอบมาเฮ็ดกับแม่กับพ่อแม่หั้นล่ะวะแล้วพ่อเป็นคนตัดแม่นบ่ตัดตัดตัดแล้วก็เฮาก็ไปแค่หอบมากองไว้กองเดียวแม่นบ่
โดย
กองไว้บ่อนเดียวแล้วก็มานั่งนั่งปิดแหละนั่งปิดใส่อันกระสอบแหละไอ้เห็นแม่นบ่บ่เอาใบมันเอาแต่หมากมันอย่างเดียวเลย
โดย
แต่บางเทื่อมันก็มีจังหวะที่แบบว่าใบติดเข้าไปนำเนาะ
ไปเทื่อเดียวเมื่อยบ่
อืม
เมื่อยแล้วบ่ไปอีกเลย
บ่
มักถั่วเหลืองนั้นขอมาต้มกินก็ได้บ่ขอเขามาต้มกินได้บ่
ข้อเขาบ่ให้แต่ว่าอั่น
ต้องลักเอา
เออ ลักเอา
โอ้ขอบ่ให้ต้องลักเอา เออให้อยากหาแม่แล้วนี่ แม่ยังบ่มาเลย โอ้เขาเจ้าเฮ็ดหยังวะคนคือมาหลายแท้พู้นมาก็พอมาเขาเจ้าเฮ็ดฮีตแต่ไปเยี่ย
โดย
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดฮีตเขาเจ้าเฮ็ดฮีตผูกแขนผูกข้อต่อแขนคนบักหลายๆพี่น้องนี่เลย
เออ
เนี่ยบรรยากาศหมู่บ้านเขาเจ้าเด้นี่นี่เด้เดี๋ยวบ่เพิ่นเอาให้เบิ่งใส่เฮือนหลังใดเฮ็ดฮีตฮะเฮือนหลังนั้น
โดย
อืมเฮ็ดแล้วละ
โดย แล้วแล้วเขาอั่นยังบ่ได้กินเทื่อนี้
อ๋อยังบ่ได้กินเขาเจ้าฆ่าหมูแต่
โดย
หมูจักโต
บ่รู้แหละ
ตัวหนึ่งส่วนหลายเฮ็ดฮีตมีแต่หมูตัวเดียวแล้วเนาะ
ส่งติ
สองบะเออสองตัวน้องไปเยียบบอกว่าประมาณสองตัวเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองประเพณีของเขาเจ้าแหละพี่น้อง
มาปานนั้นหมออะ
นี่บรรยากาศยามแลงเพิ่นเอามาฝากเอามาต้อนมาฝาก น้องชายล่าน้องไปเยี่ยให้แล้ว ให้กินฮอนแม่แล้ว นี่น้องๆแต่งตัวงามๆนี่แม่แล้วนี่แต่งตัวท่าผู้บ่าวแล้วนี่ <laughs> นี่น้อยนี่มีบ่าวเมื่อไรได้นี่ บ่าวเพิ่นเคยถามมันผู้เฒ่าผู้ใหญ่เขาเจ้าอันบอกว่าเขาเจ้ามาเล่นกันเขาเจ้าเฮ็ดอะไรวะซั่น เขาเจ้าอัน หยอกหยอกกันย่างไปย่างมาแล้ววะ เออน้องคนนี้เด้เดี๋ยวน้องคนนี้ น้องน้องหยังก็ชื่อหยังก็ลืมละ เราเป็น เราเป็นเครือญาติกันกับน้องอา น้องอาลีพี่น้องนี่น้องคนนี้นี่ เป็นพี่น้องกันเป็นญาติพี่น้องกันกับน้องอาลีหน้าตาคล้ายๆกันเลย
เรามาให้คนนั้นน่ะ
อีต้นคนน้อยเลยเนาะให้หาแม่แม่เพจเฮ็ดเวียกหาเงิน
เป็นบาบาโดย มื้อหน้าสิมาเล่นน้ำคืนเขาว่าแบบนี้
หมู่เจ้าคนไหนเสื้อสีดำฮะ
โดย
เออน้องเสื้อสีดำเรายังเฮียนอยู่แต่
ยัง
เราไม่เฮ็ดฮีต เอื้อยเราล่ะคนยืนอยู่หั่นน่ะเนาะ
โดยคือกันเลย
เออหน้าตาคือกันเลย
โดย
เอื้อยเรามาเป็นไผอยู่พี่เนาะ
โดย
มาเอาผัวอยู่พี่ อ๋อเป็นคนครับแม่เป็นคนซ้อน
ไปลา
น้องเพิ่นสิไปลาหมู่ ไปครอบหมู่ว่ามื้อหน้ามาเล่นนำใหม่ นั่นแหละอ่าประเพณีของเขาเจ้าเผ่าม้งอ่ะเวลาเรามาเล่นเฮือนหรือว่าเราเจอกันแล้วเขาเจ้าสิบอกว่าไปเล่นนำเด้อแบบนี้คือว่าเพิ่นนั่นเจอกันนำทางแล้วเขาเจ้าก็สิเอิ้นมันเป็นฮีตน่ะนะ เป็นแบบว่าเว้าเว้าให้มันไปเล่นหรือว่าบ่ อยากให้ไปหรือบ่อยากให้ไปก็เอาไว้ทีหลัง แต่ต้องชวนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยไปเล่นเฮือนข้อยเด้อแบบนี้นะเขาเจ้าสิชวนกันแบบนั้น อ๋อคนผู้ชายหั้นเป็นลูกเขยลาวแม่นบ่เออ ลูกเขย ส่งแม่เฒ่า ผู้นั้นเป็นลูกเขย ผู้เสื้อดำสูทดำยืนอยู่ท้ายรถนี่เป็น เป็นไผเป็นลูกสาวลาวเรามาเฮ็ดฮีตให้ลูกสาว ผู้ใส่เสื้อเบอร์สิบห้านั้นเป็นลูกเขย บรรยากาศยามแลงพี่น้องอบอุ่นเด้คักเด้ม่วน ผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นหนุ่มสาว มารวมตัวกัน วัยรุ่นหลายเขาเจ้าบ่ค่อยได้ไปทางใดบ่ค่อยได้ไปออกนอกบ้านมีแต่อยู่จุ้มๆกันม่วนเด้วัยรุ่นหลายมีวัยรุ่นหลายอยู่ในบ้านหลายก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งบางหมู่บ้านที่คือแถวบ้านบ่าวเพลินนี่จะบ่มีวัยรุ่นเลยไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยหมดส่วนหลายสิบกว่าปีสิบห้า สิบหกปีบ่อยู่เรือนละบ้านอ้ายเดะประมาณส่ำสิเจ้านี่เขาบ่อยู่เรือนแล้วเขาไปทำงานไทยเมืองไทยละไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยหมดมีแต่เด็กน้อยอยู่บ้านฮะน้องคนนี้ชื่อหยังก็อ้ายลืมชื่อแล้วล่ะ
จี
น้องปาจีเออยอยงน้องปาจียอยงเราเป็นหลานของอันน้องอาลีน้องอาลีบ้านผาสร้างเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพิ่นเคยมาเล่นนำน้องอยู่เคยเจอน้องมานำตาแพงเนาะ <laughs> เป็นตาแพงเราอยู่กับอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราเนาะแล้วแม่เราแล้วผัวป้าเนาะแม่เราแล้วผัวป้าแล้วแม่เราไปเฮ็ดเวียกอยู่อั่นโรงงานมันต้นอันเอื้อยเรากับน้องชายหล้าเราแล้วอยู่อั่นนำพ่อเรานี่คนกลางแล้วอยู่นำแม่
โดย
เขาปันให้คนเดียวเขาเอาสองคนก็เจ้าเคยเห็นเอื้อยเราอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเลยแม่เฒ่าเราว่าปันฟังอั่นพ่อเรามาลิ้นอั่นบ้านผาสร้างก็บ่มาเยี่ยมมาคอยลูกบางเทื่อลูกเห็นหน้าให้ลูกให้นำพ่อก็พ่อก็บ่สนใจลูกเลยว่าซั่นเราเอาเรามีเมียใหม่แล้วเดะเราสร้างครอบครัวใหม่แล้วเดะใจดำขนาดเลย <laughs> ลูกตัวเองก็บ่มาเบิ่งบ่มาส่งบ่มาหยังเลยบ่ส่งเสียเลยอีตนน้องๆอีตนเด็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงน้องอ่าสมัยยังน้อยนะเลี้ยงน้องท่าพ่อท่าแม่นะคนคนเป็นเอื้อยนะแนวนี้แหละความลำบากความยากเลี้ยงน้องนะบ่าวเพลินก็เคยเจอแล้วแหละเคยเห็นมาหลายแล้วบ่ซ้ำกับอันแม่คนที่สองเอื้อย
เอาข้าวให้น้องกินมึงดูน้องอยากกิน
บ่ต่างหยังกับอ่าแม่คนที่สองนั่นแหละเลี้ยงน้องถ้าพ่อถ้าแม่เนาะน้องแอวน้องไห้แบบนี้นะอุกใจเด้เคยแบบเคยเจออยู่เวลาเด็กน้อยให้เราอยู่นำเราบ่จักแนวเฮ็ดกลุ่มนี้พากันเฮ็ดหยังอ๋อพากันเบิ่ง TikTok เล่น TikTok จุ่มๆเบิ่งกัน โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเพลินมานี่ก็มาเพื่อที่จะมาว่าจะมาเล่นมาเอาโทรศัพท์อ่าน้องไปเปลี่ยนหน้าจอให้น้องแต่ว่าน้องอ่าน้องอ่าหมอน้อยรับบ่อยู่เอาไว้มื้อหน้าแล้วบ่าวเพลินจะมาใหม่น้องไปอ่าเก็บบักถั่วเหลืองบ่าวเพลินติดต่อกับเจ้าบ่ได้โทรศัพท์น้องเสียเด้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้น้องให้แบบนั้นน้องแอวบัดนั้น
พอเขากิน
เอาข้าวให้กิน เออ ไปซั้นเราสิหาหาโอกาสเมือแล้วแหละเพราะว่าสิเมือแล้วเพราะว่าน้องยุ่งยากนำเลี้ยงน้อง น้องแอวน้องให้น้องต้องเอาต้องเอาน้องเลี้ยงน้องพ่อแม่ยังบ่มาซั้นเอาไว้อันบ่เพิ่นได้ยินเสียงกอไก่ขอไข่อยู่เฮียนกอไก่ขอไข่บะมาอ้ายสอนให้กอไก่
ไอ
กอไก่
ค่อย
เอาเว้าตามอ้ายเด้อขอไข่
ค่อย
คอควาย
ค่อย
งองัว
เนื้อ
จอจอก
เจ๊
สอเสือ
เจ๊
สอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอตา
ตา
โทถุง
ตง
ทอทุง
ทง
นอนก
นึง
บอแบ้
แบะ
ปอปา
บา
พอเพิ่ง
ฟง
ฟอฝน
ฟง
พอภู
ปง
ฟอไฟ
ไฟ
มอแมว วอวี ลอลิง หอห่าน อโอ
โอ
ฮอเฮือน <laughs> ค้างเอานักเรียนก็ได้เว้าฮอดบ่ชัดนักเรียนเว้าบ่ชัดผู้นั้นได้เรียนห้องใดละ
อือ
เจ้าเรียนห้องใด
Hoa chữ cả hoa chữ bạn.
ปอซ่า
ปสามเล่ากอไก่ฮอดฮอเฮือนได้แล้วบ่ลองเล่าเบิ่งดูฮะเล่าให้อ้ายฟังเบิ่งดู
ใครแค่ก็แก้ก็ใครเลย
กอไก่ขอไข่แม่นบ่คอควายเนาะเกาเสื้อน้องเกาเสื้อน้องชื่อหยังเจ้าหั้นชื่อหยัง
ต้องไปดาวนะฮะ
เอวา
หึ
เอวา
ไอ้บัน
เอวัน
ดู
น้องเอวันเออน้องชายตัวนี้เนาะมาน้องชายเจ้าอะบ่แม่นติ
โอแม่ เออน้องใส่บอสซื้อไว้วันเออ
<laughs>
คุยกันนะวัน
น้องวันไซผู้นั้นชื่อเอวัน
ใจ เออ
ผู้นี้ชื่อวันไซอืม
ไอ้สักเปียกเอก อาบี
สั้นเอาไว้อันมื้ออันหน้าแล้วอ้ายสิมาใหม่เด้อ
โดย
อ้ายสิเอาบอกอันบอกข่าวดีให้เอื้อยแหน่ถ้าอ้ายเอาไปแปลงให้เราสิอนุญาตหรือบ่แบบนี้นะเอาไปแปลงให้กะเราโทรศัพท์เราก็มีรหัสแล้วว่าเอาไปเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนหน้าจออ้ายก็บ่ว่าสิเข้าไปเบิ่งดอกอ้ายก็บ่ฮู้รหัสเปลี่ยนหน้าจอซื่อๆเนาะเดี๋ยวอ้ายสิเอาไปเปลี่ยนให้
เดี๋ยวนี้เลยนะ
หึ
เดี๋ยวนี้เลย
เอาไว้เรามาก่อนก็ได้แล้วเจ้าบอกบอกเอื้อยเจ้าว่าอันไอ้เพิ่นสิเอาอันโทรศัพท์เจ้าไปเปลี่ยนหน้าจอให้แบบนี้นะบัดแล้วอ้ายสิติดต่อหาเจ้า
โดย
บอกลาวไว้ในนั้นแหละเพราะว่าโทรศัพท์มันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าน้องเรียนอยู่มห้าเวลาส่งข้อมูลส่งหยังส่งข้อสอบส่งหยังให้กันหมู่คู่กันแล้วมันติดต่อหากันพี่น้องมันสิง่ายแต่ประเด็นคือน้องผมโทรศัพท์น้องอ่ะจอเสื่อมบ่าวเพิ่นมาเห็นมื้อนั้นกับน้องฟาร์มมาเห็นมื้อนั้นบ่าวเพิ่นก็เลยเออบ่าวเพิ่นก็เลยเสียไปแปลงให้น้องซะกับค่าแปลงอ้ายถามร้านเขาเขาบอกว่าเท่าไหร่สี่แสน สี่แสนปลาย สี่แสนห้า
โดย
สี่แสนห้าสิบพันกีบหน้าจอนะอ้ายเสียไปเปลี่ยนให้อ้ายเสียไปแปลงให้บอกเอ้ยนี่เด้อ
โดย
แต่ว่าอ้ายบ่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 ฟ้าวเอาไปมื้อนี้เราต้องถ้าคำตอบจากเราก่อนเพราะว่าเราเป็นเจ้าของโทรศัพท์ต้องถ้าขออนุญาตจากเราก่อนนะนะแต่ว่าโทรศัพท์มันอยู่เฮือนนี้อยู่นำเจ้าแม่นบ่
โดย
บ่ได้เอาไปเพราะว่ามันใช้บ่ได้อ่ะโอเคบ่เป็นหยังเอาไว้มื้อหน้าอ้ายจะมาใหม่เด้ออ้ายสิมาใหม่แล้วมาเล่นนำใหม่เอาไว้เจอกันในมื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้องเอ้ยให้น้องไปเบิ่งน้องเอาน้องซะน้องให้น้องแอ้วน้องอ่ะคิดฮอดแม่แล้วฮ้องหาแต่แม่โอเคบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบาย